บรรยากาศบ้านนอกเราเพื่อนๆตอนเย็นๆเรามาเดินดูทุ่งนาแล้วเพื่อนๆ ดู ความคืบหน้านิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆว่าข้าวยาวและอย่างเนาะเพื่อน เราใจร้อนเนาะเพื่อนอยากให้ข้าวยาวเร็วๆเรามาดูทุกวันเลยเพื่อนๆมองแล้วก็ เขียวมากเลยเพื่อนๆตอนนี้ ข้าวงอกไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เนาะเพื่อนๆพอดีแล้วเพื่อนๆถ้างอกหนาเกินไปเวลา ต้นข้าวโตขึ้นจะแน่นเกินไปเนาะเพื่อนๆห่างๆแค่นี้พอดีเนาะเพื่อนๆข้าวจะไม่ล้มถ้าห่างๆแบบนี้เวลาข้าวโตไปก็จะพอดีกันเนาะเพื่อนๆไม่หนาเกินไปเนาะเพื่อนๆ เราพยายามหว่านให้ห่างๆกันนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆถ้ามองแล้วหนาตอนตั้งแต่ตอนต้นเล็กๆก็เวลาโตขึ้นมาก็จะหนาเกินไปเนาะเพื่อนๆ ต้นก็จะเล็กเกินไป รวงก็จะเล็กเนาะเพื่อน ข้าวก็จะล้มด้วย ไม่ค่อยมีเม็ดเนาะเพื่อนๆหนาเกินไปอันนี้พอดีเพื่อนๆเราพยายามหว่านให้ห่างนิดหนึ่งเนาะเพื่อนตอนนี้ อาจจะรอดทั้งหมดเนาะเพื่อนๆอาจจะไม่ตายถ้าไม่ไม่แรงเนาะเพื่อนเพราะว่าฝนก็ตกมาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ สองสามวันก็ตกทีหนึ่งก็ไม่เป็นไรเพื่อนพอดี อันนี้น้ำก็แห้งอีกแล้วเพื่อน ฝนก็อาจจะตกอีก บรรยากาศตอนเย็นๆนะเพื่อนๆเรามาเดินดู นาข้าวของเราเนาะเพื่อนๆใกล้หมู่บ้าน ไม่ห่างจากหมู่บ้านเท่าไหร่เนาะเพื่อน เรามาดูบรรยากาศรอบหมู่บ้านนะตอนเย็นๆดู รถไถนา ดูวัวควายดูชาวบ้านจูงวัวควายเข้าคอกนะเพื่อนๆตอนเย็นๆ บรรยากาศตอนเย็นๆเรามาเดินเล่น ดูทุ่งนานะเพื่อนๆดูข้าวของเราที่หว่านไป ไม่นานนะเพื่อนๆ ตรงที่น้ำขังก็อาจจะไม่ค่อยงอกเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยซ่อมเอานะเพื่อน ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ก็เอา ถอนเอาตรงไหนหนาๆนิดหนึ่งก็เอามาซ่อมตรงที่ไม่นอกไม่งอกนะเพื่อน ลงไปทำอะไรเนาะเองลงไปทำอะไรในนานุ่น ขึ้นมาเลยเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ต้องไปทำอะไรข้างในนานะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อนๆเราจะนำภาพบรรยากาศ แบบนี้มาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆครับ